โอ้
จ้าพ่อ
เออเออเอาเตรียมเตรียมสมุดปากกาเขียนเด้อ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวไปเตรียมสมุดปากกาก่อน
หาไม่ปวดแขนกับบ่ได้อันนั้นไม่เสียเด้อ ไม่ปวดแขนจะไปปวดเลย จะไปปวดเศษขยะหันออกแล้วมัน ไม่ปวดว่ามันปวดบ่ไป ไป อันไปปูเพื่อนแล้วครับชอบไป ยังมันแล้วผมตั้งแต่แต่ขางมันแล้วแล้วยังพื้น
จ้าพ่อ
อ่ะ
พร้อมเด้อ
เออเอาเอาตั้งหลักซีไว้
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้การพา เอฟ ซี แฟนช่องเนาะพ่อเนาะมาตาม ต่อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อ
ครับครับ
ค่ะ กะตอนนี้ก็ได้โทรสัมภาษณ์เอาเนาะค่ะเพราะว่าอยู่ไกลเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ธรรมดามันอยู่ไกลกันเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เออบ่ได้มาก็เอาโทรสัมภาษณ์เอา
เดี๋ยวถ้าได้ถ้าลูกได้ไปหานะคะสิก็เดี๋ยวไปนั่นพอคือเก่าอะค่ะพ่อ
แม่นแม่นจะคอยมาเนาะถ้ามีโอกาส
จ้าจ้า
จะคอยมา
ค่ะ
เดี๋ยวไหม เอา
อ่าพ่อบอกลูกมาเลยค่ะ
เตรียมสมุดปากกาพร้อม เออ เตรียมพอ ไป
จ้าพร้อมแล้วค่ะพ่อ
ตั้งตั้งซีไว้ตั้งซีไว้เป็นหลักสิบ
ตั้งซีเนาะค่ะพ่อ ค่ะ
แม่น
ต่อเลยค่ะพ่อ
แล้วก็ แล้วก็ตั้งหาไว้เป็นหลักหน่วย
ตั้งห้าหลักหน่วย
ตั้งห่างๆไว้เออแต่คือยังที่เคยเฮ็ดให้เบิ่งน่ะ
จ้าพ่อ
แล้วก็วงกลมไว้สี่กับห้าวงกลมหลักสี่และหลักห้าวงกลมไว้
วงก
หลักสี่กับหลักหน่วย
สี่กับห้าค่ะ
สี่ สี่กับห้า
ค่ะ
อ่าสี่เป็นหลักหน่วยห้าเป็นหลักเออ สี่เป็นหลักสิบห้าเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
เออยิงลูกศรใส่ไว้คือยังที่เคยเฮ็ดให้เบิ่งน่ะ
จ้าพ่อ
วงกลมไว้แม่นคือให้เป็นตัวเด่นสี่ห้าแล้วบาดนี้คันบ่มากันนี่จับคู่ให้บาดนี้เอาจับคู่ตั้ง
ค่ะ
สี่เขียนใดลงมามันดังที่เคยเฮ็ดให้เบิ่งน่ะ
ค่ะ สี่
เอาสี่อะไร
สี่ สี่ตั้งตั้งลงมาจักโตค่ะพ่อ
เอาเอาลงมา หาตัวไว้
ห้าโตเนาะสี่เป็นหลักสิบเนาะค่ะ
แม่นแม่น แล้วจะจับคู่ให้นะบัดนี้ สี่แปด
สี่แปดค่ะ
สี่เจ็ด
สี่ยังก็พอ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
แล้วหลักห้าบาทเนี่ย
ค่ะ
แปดห้า
แปดห้า ค่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
สี่ห้าเอาแล้วบ่ต้องเอาอีกตรงน้องมันเป็นตัวเก้ากัน
อ๋อค่ะพ่อ
สี่ห้าแล้วบาทนี้ก็ หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
นี่แค่นั้นจะมีเก้าตัว
อ๋อ
มีเก้าตัว
นั่นนี่จะมีเก้าโตเพราะว่าสี่ห้านี่มันมันสิชนกันแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่นมันต้นกันก็เลยเอาตัวเดียวพ่อ
อ๋อค่ะ
แล้วบาดนี้เลขสามตัวบาดนี้เลขสามตัวเด้อ
จ้า
เลขสามตัวเอาหนึ่งศูนย์
เอียงก็ค่ะพ่อ
หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์
อ่าแล้วก็ เอ่อแล้วก็ หนึ่งสี่ห้า
แล้วก็หนึ่งสี่ห้า
เออนี่เลขสามตัวนี่ตัวตัวน้ำ
อ๋อ เต็งโตดนำเลยเนาะพ่อเนาะก็คือ
แม่น
กับหกประตูก็ได้เนาะพ่อ
แม่น เลขสองตัวให้เลขสามตัวให้สองสองชุด
แล้วโตที่พ่อเน้นๆนี่พ่อเน้นเป็นโตใดเนาะค่ะ
เออตัวที่ให้เน้นเน้นสี่ห้าเลยสี่ศูนย์เด้อ
พ่อคือ เน้นคือลูกมักแท้
ว่าเออเอาเอากันลูกมัดกันที่ซื้อเอา
สี่ห้ากับสี่ศูนย์
เออ
แล้ว
แล้วเลข แล้วราคาใน หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เออหนึ่งห้าแล้วก็แปดห้า
กับแปดห้า โอ้ยซื้อได้บ่เนาะบันแปดห้านี่
เป็นไง
มันก็จิว่า อันอีกตี
เออ
แต่เลขสามเลขสามตัวของพ่อนี่ก็คือเน้นๆเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นที่ที่ให้ไปน่ะก็คือให้เน้นๆให้แล้วแล้วต้องสองชุดนะ
ค่ะ สองชุดเลยเนาะ
มันมันมันจะเป็นเลขมันจะเป็นเลขที่ที่จับสองตัวเด้เลขคุณในหันเลขสามตัวน่ะ
ค่ะ
แต่เป็นเลขแต่เป็นเลขคัดเป็นสองตัวก็ก็อยู่ในหลักที่นั่นแหละหลักที่หลักหาน่ะ
อ๋อค่ะ
เออมันเป็น
ก็คือสามคือพอดคือพอถอดออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออเออเออแม่นแม่น
ค่ะ แต่ถ้าสิมาไอ้นี่มากก็เป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
คือพอไปแล้วพอ แม่นได้ได้เพราะว่าหลักสี่มันก็ก็บอกให้ลงแบบนี้มันว่าสี่หนึ่งสี่ศูนย์น่ะนะ
ค่ะ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เนาะค่ะ
แม่นสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ห้าห้าสี่มันจะภายในเลขแค่นั้นแหละที่ที่เลขสามตัวก็อยู่ในหันแหละ
อ๋อค่ะ พ่อก็สำหรับที่สายวิ่งสายแลนนี่เด้พ่อ
ใช้วิ่งนี่พ่อวิ่งสี่กับหาเนี่ยบนกับล่าง
บนบนบนวิ่งสี่ล่างวิ่งห้าเนาะ
วิ่ง แม่นแม่น
หรือว่าบนล่างวิ่งสี่กับหาเลย
เอออยากให้อยากให้เล่นบนทั้งหาหาบนเออบนทั้งสองตัวนั่นแหละบนล่างเลยทั้งสองตัว
อ๋อทั้งทั้งบนทั้งล่างวิ่งสี่กับหาเลยเนาะค่ะพ่อ
แม่นแม่นคือความมั่นใจมันมีสองตัวแค่นั้นแหละค่ะวิ่งบนวิ่งล่างเลยถ้าหากว่าถ้าไปวิ่งสี่บนแต่บนถ้าเกิดว่าสี่มันมาลงล่างอีกเพราะว่าตามแต่เก่ามันมันเคยมาล่างเนี่ยอันเลขหลักสิบนี่ว่าว่าให้เป็นบนมันจะลงล่างนะที่เห็นว่าไอ้งวดที่ศูนย์หก
ค่ะ
ปีศูนย์เก้านะปีศูนย์เก้าโอ้ที่หนึ่งเก้านะ
ค่ะ
งวดหนึ่งเก้าตัวนี้ก้อนๆผมว่าได้สิบเก้าให้ลงล่างมันไปขึ้นเก้าหนึ่งเก้าหรอกบน
ค่ะ
เออมันมีงวดที่ผ่านมาหลายศูนย์เก้าให้ให้เก้าล่างเม็ดเดียวมันก็จะออกศูนย์เก้ามันก็ลงล่างให้
ค่ะพ่อ ค่ะสำหรับ
งวดที่ผ่านมาว่า
เลขของพ่อนี่ส่วนหลายพ่อสิว่าเป็นบนเป็นล่างเนาะแต่ส่วนหลายมันสิออกสลับกันแม่นบ่พ่อ
เนี่ย เออแต่ว่ามันเนี่ยทางบนมันสิออกบนเพียงนึง
อ่า กะ อ่ะค่ะ
มันส่วนมากจะออกล่างหลายตัว
ค่ะ
ศูนย์เก้าออกล่างศูนย์หกเออศูนย์หกว่าหันก็ออกล่าง
กะ ค่ะ
เออมันจะออกล่าง
ก็ให้เอฟซีพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะก็เล่นทั้งบนทั้งล่างไปเลยก็ดีเนาะค่ะพ่อจะได้บ่พลาดเนาะค่ะ
แม่นนะ ใช่ก็บ่ได้พลาดให้บนล่างตลอดเพื่อเฮาบ่ประมาทนะ
ค่ะ
เป็นการบ่ประมาทว่าของบ่แน่นอนเนาะสิ่งบ่แน่นอน
แม่นค่ะพ่อ
เออคนที่ให้เลขอยู่ในป่าให้เขาสิล่ะคนบอกเลขอยู่บางกอกเป็น
อ่า คนหมุนอยู่บางกอกเนาะพ่อเนาะคนบอกอยู่ภาคอีสานเนาะดงนาเพิ่นเนาะพ่อ
แน่นั่นแหละมันเหมือนมันอยู่ในบางกอกคนบอกมันอยู่ในป่าในเขาใน
ค่ะ
วัดในดงที่ละ
พ่อแล้วพ่อฝันดีบ่ค่ะ
ครับ ก็ก็ฝันอยู่แต่หังฝันมันจำบ่ได้เลยมันบ่ชัด
อืม พอปกติเนี่ยความฝันของพ่อก็แม่นคือกันเด้ถ้าพ่อฝันเนาะ
ฝัน แม่นคันคันฝันก็ชัดนี่มันก็จะบอกได้อยู่
อ๋อค่ะแต่แต่งวดนี้ฝันจำบ่ได้ติ
แต่มันฝันบ่ฝันบ่ชัดก็เลยบ่ เออฝันจำบ่ได้ ก็เลยเลยบ่กล้าบอกความฝันไปเพราะว่ามันจำบ่ได้
ค่ะพ่อ ค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะพ่อแต่เลขคำนวณของพ่อกับแม่นเหลือเกินแล้วเนาะค่ะ คือ
ครับครับ
ก็เข้ามาตลอดตลอดอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจังใดลูกสิเอาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวถ้าลูกได้ไปเดี๋ยวลูกก็สิไปแวะหาพ่อคือเก่าล่ะค่ะพ่อ
เออเออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมาแวะเลย
ค่ะ ค่ะ
เอา
ได้
ให้โชค
นี่ก็ขอบคุณพ่อแก่นหลายๆค่ะ ที่มีหาแนวทางเนาะค่ะ ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับโชคดีกันทุก
ค่ะกะแค่นี้ก็เด้อพ่อฟ้าห้องมาแล้วค่ะ
คน
<laughs> ทางฝุ่นฝนตกบ่
เออ เออจังซี่บ่บ่ตกก็ได้
อ๋อ ทางฝีฟ้าเบิ่มเบิ่มมาแล้วค่ะพ่อ
เออเอาเอา
ค่ะ แค่นี้ละค่ะพ่อ
สนุกเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนแก่นเนาะค่ะเนาะพ่อเซียนแก่นเพิ่นให้หลักนะคะหลักสิบนะคะหลักสิบให้สี่หลักหน่วยให้ห้าเนาะค่ะพี่น้อง ที่จับคู่ให้ก็มี สี่แปด สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะคะ แปดห้า เจ็ดห้า หนึ่งห้า ศูนย์ห้าเนาะค่ะเนาะแต่ที่เน้นๆให้ก็คือสี่ห้า สี่ศูนย์ แปดห้ากับหนึ่งห้าเนาะค่ะสำหรับเลขเลขสามโตเนาะค่ะก็คือหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ห้าหลักๆก็คือว่าถอดออกมาจากโตเลขสองโตนี่แหละค่ะในในโตสามโตนี่เนาะค่ะเนาะสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะสายมักออกกำลังกายบนล่างเนาะค่ะก็คือให้สี่กับห้าเนาะค่ะเน้นๆคือสี่กับห้าเลยนะคะถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่มีโตลักหรือว่าโตมักของเจ้าของอยู่แล้วนะคะก็นำมาจับคู่ในเลขสองตัวนี่ก็ได้นะคะสำหรับสี่กับห้านี่เนาะค่ะเนาะก็เอาไปวิเคราะห์เบิ้งเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะเนาะไปเปรียบเทียบเบิ้งนะคะมักกะจัดคัดกับผ่านนะคะบ่มักก็คือปล่อยผ่านได้เลยค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอร์ก็จะขอฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารทางช่องนะคะ หรือว่าแนวทางดีๆเด็ดๆสำนักใดดีสำนักใดเด็ดตัวเลขเด่นตัวเลขดังเนาะค่ะเนาะจะได้บ่พลาดนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆคนนะคะโชคๆมั่นๆในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ